ไม่จำเป็นต้องรู้ว่ากูเป็นใคร
คนหรือหมี
มึงคือไอ้เทพไตใช่ไหม
ข้าพเจ้าเอง
ไอ้เทพไต ไอ้มารหัวขนตายห่าเถอะมึงอย่าอยู่เลย
คุณตา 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 ตายแล้ว
วิ่งทีเวทีแทบพังเลยเว้ย
เห็นหลังไวๆ เหมือนคุณตาเลย
เอ๊ะแต่คนเมื่อกี้นี้เป็นใครก็ไม่รู้สงสัยจะเป็นพวก
แต่ว่าคุณตาเนี่ยคงไม่มาแถวนี้แน่
โรคจิต เพราะฉะนั้นได้โอกาสแล้วหนีก่อนดีกว่า
ตายแล้ว
ใครก็ไม่รู้ไม่เคยเห็นด้วย
ใครก็ไม่รู้
เออ เออ หนู
จ๋าโหเรียกหนู จ๋าลุง
ถ้าเรียกอย่างนี้คุยกันไม่ได้แล้วนะเนี่ย
จ๋าพี่
เอออย่างนี้ค่อยยังชั่วหน่อย เออเออเออคุณครับคือว่าคุณรู้หรือเปล่า
คะ
ว่าคุณเนี่ย เดินทางมาตรงนี้เนี่ยเท่ากับว่าได้ช่วยชีวิตคนเอาไว้คนหนึ่งเลยนะครับเนี่ย
จริงเหรอคะ
ครับผม
ก็ ก็ดีนะจ๊ะแต่ว่าคุณยังมาอยู่สถานที่นี้ได้ยังไง
เออ
สถานที่ตรงเนี้ยเข้าไว้ฆ่าคนชั่วหรือว่าคนเป็นคนชั่วโห รูปร่างก็ดีหน้าตาก็ดีแต่งตัวก็ดีแต่ทำไมถึงเป็นคนอย่างนี้เนี่ยไปสร้างเรื่องมากมายไก่กองมาสิไม่ว่าถึงเอาโดนเข้ามาฆ่าตรงเนี้ยรูปร่างก็ดีโถ
โมโหแล้วใช่ไหมเนี่ย
หล่อก็หล่อหน้าตาก็ดีไม่น่าเป็นคนอย่างนี้เลยเธอเนี่ยเอามาเลี้ยงเสียงเข้าสู่พ่อแม่ไม่สั่งไม่สอนแล้วไงคะเนี่ย
นี่ฟังก่อนคือว่าพี่เนี่ย หยุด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  โอ้โหเห็นอย่างนี้ไม่น่าพูดเก่งเลย
เขาพูดนิดเดียวเอง
โอ้นี่ฟังฉันก่อนสิคือว่าฉันเนี่ยเป็นคนดีแต่ว่าแต่คนเมื่อสักครู่นี้เป็นใครก็ไม่รู้พาฉันออกมาที่นี่นะจะพามาฆ่าพอดีว่าเธอนะมาตรงนี้นะเท่ากับช่วยชีวิตของฉันเอาไว้
จริงเหรอจ๊ะ
แต่คนเมื่อกี้นี่หนีไปเลย
ว่าแต่คุณเนี่ย ก็แต่งตัวดูดีเหมือนกันนะจ๊ะเออเป็นคนแถวนี้หรือเปล่า
คือว่าฉันเป็นคนแผ่นดินนี้มีนามว่าองค์ราชบุตรเทพไตรนะจ๊ะ
องค์ราชบุตร เออ องค์ราชบุตรเพคะ เออ ฉันไหว้จ้า
เออ
เออฉันขอโทษนะจ๊ะโถ
อืม
ลูกก็งามนามก็พอ
แน่
หล่อหล่อไอ้ที่ฉันว่าเมื่อกี้เป็นชอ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  ฉันไม่ถือสานะจ๊ะ
อืม ว่าฉันแต่ไม่ถือ
ฉันไม่ถือสาจ้ะ
เออ
ฉันอภัยให้ฉันไม่ว่าอะไรคุณเลยคุณนี่หล่อมากเลย
เออ โอ้นี่ ไม่ต้องชมมากหรอกคือว่าเธอมาที่นี่เนี่ยเท่ากับว่าช่วยชีวิตฉันเอาไว้ฉันอภัยให้เธอก็แล้วกัน
ทำไม จ้า
เออ
จ้า
ยืนขึ้นเถอะเออแล้วเธอจะมีชื่อว่าอะไรกันล่ะ
ฉันเองให้นามว่าใบเตยจ้า
ชื่อใบเตย
จ้า
โอ้โหนี่คือว่าขอบใจมากนะใบเตยที่มาช่วยชีวิตฉันเอาไว้น่ะเออแล้วใบเตยเนี่ย มีไอ้พันนี้หรือเปล่า
อ่ะ มีมีอย่างเงี้ยนะ
อย่างนี้มีหรือยัง
มีแล้วจ้า
มีแล้วด้วยตายแล้ว
ทำไมล่ะ
เออคือว่า
ก็ก็มีแล้ว
แล้วมีมานานหรือยังอะ
มีมานานแล้วจ้า
นานแล้วด้วย
มีตั้งแต่เกิดมีตั้งแต่อยู่ในท้องแม่เลย
โอ้โหมีตั้งแต่อยู่ในท้องแม่เลย
ใช่นะสิ
เออจะเพิ่งเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคือว่าที่ฉันถามว่ามีไอ้พันนี้หรือเปล่าเนี่ยฉันถามว่าเธอน่ะเออมีมีแฟนหรือยัง
อ๋อฉันก็นึกว่านิ้วมือ
โห ใครจะถามแล้วว่ามีนิ้วมือนี่มีหรือเปล่า
เจ้าของหัวใจนะเหรอ ไม่มีหรอกจ้า
ไม่มีจริงๆเหรอ
ไม่มีนะสิ
ถ้าไม่มีเออ คุยกับพี่ได้ไหม
โอ้โหคุยกับพี่ซะด้วย
เออ แหม แล้วนานๆจะมาเจอเด็กอย่างนี้ หนูก็ไปไม่เป็นนะสิ
หนูก็ไปไม่ถูกเลย
ตกลงว่าไม่มีแฟนแน่นะ
ไม่มีจ้าเด็กไม่โกหกหรอก
และเด็กไม่โกหกกูจะติดคุกไหมเนี่ย
สามวันประหาร
วะ ทุ่งแสงทองแสงสาดส่องกลางนภา อาบผิวหน้า กินแก้มนวลชวนโลมลู ลมเชยชิวกินแก้มปลิววิว หายได้ดู นวลปรางสรรสร้างอารมณ์
ช่างสรรเสกเหมือนเพลงในนิยาย
เสียงดีซะด้วย
สวดลวดลายไทยเธอชายไม้ เธอชม ลลงใช้ไป อารมณ์ใจไม้ คงคารมไม่สมอุรา
โลกเขาสร้างมวลไม้หมู่คู่พมร
ฟ้า อำพรทินกรคู่จันทรา
จมูกที่แหลมคู่ควรแก้มการดา
ใจ กล้ากล้าขอเพชรเม็ดเท่ากำมือ
หนุ่มเอ๋ยหนุ่มต้องยืนกลุ่มไม่เคยเจอ
เสื้ แสนซ่ามาจุมพิษคิดไม่ซื่อ
จมูกจุ๋มพิษคิดอย่างไร
อายคนลือ
ยอมเสียชื่อ
อย่านะเดียวจะอายแฟน อยากดูเอวพระเอกลงนี่เหมือนกัน
เออ พี่ว่าอย่าดีกว่า
สักนิดหนึ่ง สักนิดหนึ่งต้องถ่ายวิดีโอแล้ว
แหมชวนใครไม่ชวนชวนเราเต้น โลกเขาสร้างมวลไม้หมู่คู่พมร
ฟ้า อัมพรทินกรคู่จันทรา
จมูกที่แหลมคู่ควรแก้มการดา
ใจกล้ากล้าขอเพชรเม็ดเท่ากำมือ
หนุ่มเอ๋ยหนุ่มต้องยืนซุ่มไม่เคยเจอ
เสื้อแสนซ่ามาจุมพิษคิดไม่ซื่อ
จมูกจุ๋มพิษคิดอย่างไร
เขาลือ อะไร
ยอมเสียชื่อ
อย่านะ เดียวจะอายแฟนโอ้
วันนี้ รายการลิเก มนเสกขอเสกกูดบาย
ขอรับความขอบคุณครับจากบรรดา ผู้มีเกียรติทุกท่านที่นั่งชมผลงานการ